สวัสดีครับ จอเจริญพาณิชย์ครับผม คลิปนี้จะพามาดูต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการลักษณะของการใช้งานจริงนะครับผม เมื่อเรายิงบาร์โค้ดมันจะไปโผล่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะรวมตังค์ให้เรายังไง สั่งปริ้นยังไง แล้วก็การตั้งค่าปริ้นนะครับ จะทำยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งเราสามารถทำเองได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม
ทำไมทำอย่างนั้น
นี่คือลักษณะวิดีโอด้านซ้ายก็จะเป็นลักษณะการใช้งานจริงนะครับผมก็จะทำการยิงบาร์โค้ดนะครับ
สีน้องไปไหน
เมื่อเราใส่ไอตัวรายการสินค้าเข้าไปแล้วนะครับ บาร์โค้ดที่เรายิงมันก็จะขึ้นมาให้นะครับ กี่รายการก็จะขึ้นให้นะครับ ตัวอย่างเป็นโซดานะครับ แล้วจำนวนทั้งหมดเนี่ยก็คือจะรวมจำนวนเงินให้หมดให้นะครับส่วนตัวที่ไม่มีบาร์โค้ดนะครับ ส่วนที่ตัวที่ไม่มีไม่มีบาร์โค้ดทางเราก็จะทำลักษณะเป็นปุ่มไว้ให้กดทางด้านซ้ายนะครับ ตัวอย่างในตัวอย่างก็คือน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งห้าบาทนะก็กดเข้าไปปุ๊บก็มันก็จะรวมราคาให้หมดเลยนะครับผมนะฮะทีนี้ก็ทำการชำระเงินนะครับ
โอนจ่าย
มันก็จะมีที่ตั้งค่าไว้ก็จะมีมี wallet มีเงินโอน มีเงินสดอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะของเงินโอนนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ใบเสร็จนะครับ พอพิมพ์ใบเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ในตัวอย่างตัวนี้ก็คือราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับนะฮะพอสั่งปริ้นนะครับ พอสั่งปริ้นใบเสร็จก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ก็คือเราทำการเชื่อมต่อไอตัวเครื่องปริ้นไว้กับตัวโปรแกรมหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ พอสั่งปริ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับนะครับ พอเราพิมพ์ใบเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการกดที่เริ่มการขายใหม่นะครับ ก็ยอดตัวนี้ก็จะถูกเก็บไว้ไว้ในตัวโปรแกรมนะครับผมในข้อมูลของเราเองนะครับพอเรากดเริ่มการขายใหม่ก็ตัวออเดอร์ก็จะหายไปนะครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนะใบเสร็จนะครับใบเสร็จที่เราพิมพ์เมื่อกี้เราเช็คบิลเมื่อกี้แล้วนะครับ ก็ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เงินโอนหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับแคชเชียร์คือเจ้าของระบบหน้าร้านหน้าร้านนะครับ ก็มันจะระบุวันที่ระบุเวลาด้วยนะครับผมนี่คือลักษณะของใบเสร็จนะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม ทีนี้เรามาดูใบเสร็จที่พิมพ์ออกมานะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับอ่า นี่คือลักษณะใบเสร็จที่เราตั้ง ตั้งค่าไว้นะครับ ก็ มันก็จะมีด้านท้ายกระดาษนะครับ ด้านท้ายกระดาษเราจะใส่ข้อความอะไรเข้าไป ก็ได้นะครับ นะฮะ ส่วน ข้างบนหัวกระดาษเราก็จะใส่โลโก้ใส่ชื่อร้านใส่ที่อยู่ใส่เบอร์โทรใส่อะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรานะครับผม ซึ่งการตั้งนั้นก็ เราจะเข้าไปที่ ระบบหลังร้านนะครับ นะครับซึ่งซึ่งลักษณะการตั้งหัวบิลแล้วก็ท้ายบิลก็เข้าไปที่ระบบหลังร้านนะครับผม มันก็จะเปิดอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ นะฮะ ก็จะเปิดหน้าหนึ่งขึ้นมานะฮะแล้วก็เข้าไปที่รูปอ่าเหมือนเป็นรูปเฟืองนะครับ รูปตั้งค่า มันอาจจะข้ามขั้นตอนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีข้อมูลของร้านอยู่นะครับ ผมก็เลยอ่ะข้ามมาตรงตั้งค่าเลยนะครับ นะก็จะมีตั้งค่าหลายๆแบบนะครับ นี่คือลักษณะการตั้งค่าประเภทการชำระเงินนะครับ ความจงรักภักดีก็ต้องลองศึกษาดูครับ ก็ต้องลองเล่นดูว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ ลองมาดูที่ตัวใบเสร็จรับเงินนะครับ แท็บที่ใบเสร็จรับเงิน เนี่ย โลโก้ส่วนหัวกระดาษนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีอีเมลใบเสร็จรับเงิน ก็จะเป็นลักษณะของโลโก้ที่เป็นสีนะครับ ถ้าเป็นใบเสร็จรับเงิน ที่เป็นบิลธรรมดา มันก็จะเป็นลักษณะขาวดำ ซึ่งเราก็สามารถใส่โลโก้ใส่รูปเราเข้าไปก็ได้นะครับ ส่วนหัวกระดาษก็ใส่นะครับ ส่วนท้ายกระดาษก็ใส่ข้อความเข้าไปได้ เราอยากใส่อันไหนก็ใส่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ นี่คือลักษณะตัวอย่างการตั้งค่าหัวบิลนะครับ แล้วก็ท้ายบิลนะครับผม นะฮะ แล้วก็ลองเข้ามาดูตรงร้านค้า แล้วก็อุปกรณ์ พี โอ เอส นะครับ นี่ครับ นะครับ ก็ต้องลองตั้งค่าดูเนี่ยฮะ ในส่วนนี้เราก็ใส่ข้อมูลของเราเข้าไปนะครับ ชื่อร้าน ที่อยู่เลขที่นะอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ ก็ใส่เข้าไป แล้วทีนี้มันก็จะไปโผล่ตรง ตัวบิล ที่เราตั้งค่าไว้นะครับผม ลักษณะการตั้งไม่ค่อยยากนะครับ ไม่ยากไม่ยาก สามารถทำเองได้ง่ายๆเลยครับ มันก็จะมีให้ให้เราเลือกเป็นทั้งเมนูภาษาไทยและเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ แล้วแต่เราเลือกเลย ถ้าเราถนัดภาษาอังกฤษแล้วก็ใส่ภาษาอังกฤษเป็นเมนูภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับผม นะครับ นี่คือในส่วนที่ของผมตั้งไว้นะครับ เห็นผมตั้งไว้แล้วผมจะไม่บันทึกนะครับผมก็ยกเลิกไปก่อนนะครับ นะฮะ นี่คือการตั้งค่าบิลข้างค่าหัวบิลนะครับหัวบิลท้ายบิลนะครับผม ก็ คือคือต้องเข้าระบบหลังร้านนะครับ เขาก็จะเปิด อีกแท็บหนึ่งมานะครับผม ซึ่งมันก็จะมีตัวหลายๆตัวให้เราตั้งค่านะครับก็คือถ้าเข้าระบบหลังร้านเราสามารถเพิ่ม รายการสินค้าตรงหลังร้านก็ได้ นะครับผม ถ้าเรากลับมาหน้าปกติของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะมาดูลักษณะการเชื่อมต่อกับ ตัวเครื่องปริ้นนะครับเครื่องปริ้น thermal หรือเครื่องปริ้นความร้อนนะครับที่ ผมสั่งปริ้นให้ดูเมื่อกี้นะครับผม เราก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับมันก็จะมีเครื่องพิมพ์ กับทั่วไปนะครับทางด้านซ้าย เราก็มาดูเครื่องปริ้นนะครับเครื่องพิมพ์นะครับผม อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับก็ลองเข้าไปดูที่บิลนะครับชื่อสินค้านี่คือเราสามารถตั้งเองได้นะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้คำว่าบิล นะครับ นะ ทีนี้เราก็ ทำการเลือก รุ่นของเครื่องปริ้นเลือกอ่าเลือกการเชื่อมต่อก่อนครับ เราก็ทำการเลือกการเชื่อมต่อก่อนนะครับของผมก็ ตัวเครื่องปริ้น thermal ก็จะเป็นลักษณะการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ นะครับ พอเลือกอ การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับก็ ก็จะเป็น ทีนี้เราก็จะเลื่อนลงมาแท็บด้านล่างนะครับก็ทำการค้นหาเครื่องปริ้นนะครับ ซึ่งเครื่องปริ้นที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีชื่อของมันอยู่นะครับ ในที่นี้ของผมมันเป็นลักษณะของ mini printer นะครับ แล้วก็ ความกว้างของกระดาษมันเป็นขนาดไหนเราก็ต้องดูนะครับ เราก็เลือกความกว้างนะครับ นี่คือลักษณะการเชื่อมต่อเครื่องปริ้น thermal ที่เรา ซื้อมาแล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ นะครับลองกดเข้าไปดูมันก็จะมี Ethernet Bluetooth อะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็ทำการค้นหานะครับเนี่ยมันก็จะมี เครื่องที่บลูทูธที่เราต่อเชื่อมต่ออยู่เนี่ย มันก็จะขึ้นโชว์มาให้นะครับว่าเราจะเชื่อมต่อแบบไหนเชื่อมต่อกับ อุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ของผมในลักษณะนี้คือเป็นลักษณะของ mini printer นะครับ ก็เชื่อมต่อนะครับ ความกว้างของกระดาษก็จะมี ห้าสิบแปด กับ แปดสิบ นะครับ ครับของผมใช้ตัว ห้าสิบแปด นะครับ เป็นบิลเล็กนะครับ ตั้งค่าชั้นสูงก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ตั้ง ปล่อยให้มันเซต ค่าปกติให้เรานะครับ นะ ตรงพิมพ์ใบเสร็จและบิลก็ติ๊กออกไปนะครับ แล้วก็ อย่างพิมพ์ใบเสร็จโดยอัตโนมัติก็คือลักษณะคือเราถ้าเกิดเราคิดตังค์เสร็จแล้วปุ๊บเครื่องปริ้นมันจะพิมพ์ให้เลยนะครับ พิมพ์ใบเสร็จให้เลยนะครับ ออกเลยโดยที่เราไม่ต้องสั่งปริ้นนะครับ มันก็จะมีการตั้งค่าลักษณะแบบนั้นนะครับผม ก็ลักษณะการเชื่อมต่อเครื่องปริ้นก็แค่แค่นี้ครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ซึ่งลักษณะการตั้งค่าเครื่องปริ้นก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้นะครับ จะมี คลิปลง เทคนิคการใช้งานต่อๆไปในคลิปหน้า ครับผม ขอบคุณมากครับ